สบายดีทุกคนมื้อนี้เรามีแอปดรอปมาแนะนําแอปที่ใช้ในการเรียนภาษาก่อนอื่นหมดแมนเฮาเลือกภาษาก่อนก็จะมีไล่ๆภาษาให้ก็คือภาษาฝรั่งภาษาอังกฤษภาษารัสเซียภาษาอิตาลีภาษาเยอรมันฝรั่งอังกฤษภาษาไทยและอื่นๆเลยเนาะและตอนนี้เฮาเลือกไว้แล้วก็คือเลือกภาษาฝรั่งนั่นเองเดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนต่อไปนํากัน ตัวนี้เนาะจะมเมนูที่อยู่ทางในก็คือคอลเลกชันเนาะคอลเลกชันในที่นี้ก็คือไม่ของวาวเดลินไปแล้วเนาะเฮาไดลินไปแล้วแอปรอปเนาะพิมไปเลยซื้อก็จะประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นมวดหมู่ให้เฮาเลือกเนาะก็จะมีพวกอาหารเครื่องดื่มเนาะการเว้าเรื่องท้องเที่ยวอ่า การเว้าในทีเฮดเบียกพื้นท่านเนาะเป็นวลีเป็นตัวเลขต่างๆ่ามีธรรมศาสตร์และมีสัตว์มีผู้คนและความสัำผันจะว้าทึงครอบครัวเนาะสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีการเดินทางยานพาหนะบ้านและสวนเหมืองไรฮานค้าธุรกิจและเทคโนโลโยี อ่าแล้วก็จะมีวิทยาศาสตร์และขมู้กีฬาสร้างขมการเหมืองวันเวลาอ่าก็จะประมาณนี้เนาะมีวันหยุดเช่นเดียวกันก็จะมีมดมูสไล่ไล่อันให้หาเหลืองเนาะหาสามารถกดเข้าไปได้เลยเมื่อเข้ามาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้จะมีหยดน้ำยอดลงหมาและจะมีคำสาบให้หาและสามารถแปลได้หาสามารถเลื่อนหูกับคำสาบเนาะลงในสติ๊กเกอร์ และบันนี้เนาะจะให้เฮาเลือนอีกครั้งก็คือเอาคำพท์ออกมาใส่กับฮูปก็จะเป็นประมาณนี้ตัวอย่างเส้นเลื่อคลเบอรเนาะอันนี้แปลว่านั่งซื้อให้เฮาฮูคำ์ว่านั่งซื้อเนาะและบันนี้จะให้เฮาเลือ,นนอกเนาะระวังเลื่อคลเบอแปลว่านั่งซื้อหรือไม่บรรทัดนั่นเองเนาะอ่าตัวนี้คือการลัดัน sand the glass เดอะกลาสเนาะจะแปลว่าห้องเฮียนมันจะลืมขืนให้เฮา เห็นอันเก่าเนาะก็ถือว่าเป็นการทวนความจําที่ดีอ่าตัวนี้จะแมนหยดนํามาอีกเนาะก็จะเป็นข้อใหม่หรือว่าคําศัพท์ใหม่ก็คือตาโบเนาะเมื่อกี้จะเป็นกระดานนั่นเองข้อดีของแอปนี้ก็คือจะมีหูป,ประกอบให้เห่าเนาะอ่าตัวนี้จะแมนรูปแปแบใหม่เนาะก็คืออ่าหูภาพตัวนี้เนาะให้เหาแสดงว่ามันแมนยังก็คือมันเป็นห้องเหียนนั่นเองแลวเหเาก็จะเรียนคําศัพท์ใส่ให้ทึกตองเนาะ ก็คือคำตอบแมนลาซานเดอะกลาสอ่าตัวนี้ก็เส้นเดียวกันเนาะเป็นปื้มเพราะว่าแต่ละคำศัพท์เนาะที่มันแสดงให้เห่าจะแมนเห่าได้เหียนมาก่อนแล้วเนาะเขาเหียนอยู่อ่าก่อนหน้าตัวนี้อ่าตัวนี้เนาะเลกย,เย์ยปื้มบันทึกก็จะเป็นประมาณนี้ส้ำหรับแอดให้เห่าเลือกเนาะมีฮูป แล้วก็มีตัวหนังสือและสามารถฝังเสียงและสามารถแปลได้ตัวต่อไปเนาะตัวอย่างล่องเครแปลว่านำมึกนั่นเองตัวนี้จะแมนเลื่อนหุบคือเกาเนาะต่อไปก็จะเป็นการเลือกว่าอ่าฝังเสียงเนาะล่องเคราะแมนนำมึกลื่ก,กระดานตัวนี้ก็เส้นเดียวกันเนาะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นการจับคู่อ่าตัวอย่างบิ๊กแมนเลสติโลเนาะ ลากโก้มอ,อย่างลึบและเลือกายเยเนาะตัวนี้เนาะจะแมนเฮาฝังเสี่ยงว่าอ่าต,ตัวกระตุนนันเบาย่างแล้วเฮาก็จะเลื่อนไปใส่ตัวนี้แมนให้เลือกว่าถึกหรือผิดเนาะก็จะมีฮูบกับประกอบขำให้เฮาเลือกตัวนี้จะมีขำและให้เฮาเลื่อนฮูบลงก็คือร่องเคนินนันเองตัวนี้กระบ่ต่างกับอ่า t ูอ of ฟ o อนเนาะขึกหรือผิด ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับแอปดรอปเราคิดว่ามันเป็นแอปทีมีประโยชน์แกผู้ทีเหยนเริ่มต้นทีว่าเหตุให้เราสรามาถอ่าจื้อจำคำศัพท์ไดสามารถให้เราฟังไดและเ้าตามไดตัวนี้ก็จะมีประโยชน์หล่เนาะถ้าผูดด้ใดคิดว่าการแนะนำนี้เป็นสิ่งที่ดีก็สามารถแชร์ให้หมู่ๆมูเพื่อนเพื่อนอน้องนอง,นอง,นองได้เบิ่งนำกันเนาะ มีมูมูและมีเพื่อนๆอีกเนาะสุดท้ายนี้ก็ข้อแสดงความขอบใจที่เข้ามาฟังคลิปนี้ว่างว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนในการนำไซต์โดยพื้นท่านกับแอปดรอปนั่นเองเนาะอย่าลืมไปโลดได้สำหรับมือนี้ข้อก้าวคำว่าสบายดี